สวัสดีนะฮะทุกท่านสวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะตัดสังกะสีนะฮะเพราะว่า สังกะสีมันยาวเกินเนาะคันจะซื้อใหม่มันก็ เปลืองงบเปล่าๆนะอันนี้เก็บไว้กว่าจะได้ใช้งานก็กลัวมันจะพังอ่ะก็เลย ตัดสินใจนะครับเอามา ตัดแล้วก็เอาขึ้นไปมุงส่วนเศษที่เหลือผมก็จะเอาไปกั้นนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะตัดแบบไหนยังไงนะครับ ผมได้ระยะเลยนะครับผมก็จะวัด สังกะสีบาง ได้สองข้างแล้วก็อันนี้ทาบเลย ตัด นี่ เราได้แบบแล้ว ต่อไปก็เอานี่ทาบตัดทาบตัด ไปแล้วหนึ่งแผ่น อ่ะ ได้แล้ว ตัดแผ่นที่สอง ผมก็จะตัดประมาณ ที่คำนวณไว้นะครับ ประมาณ 7 แผ่นเนาะนะครับ ตอนนี้ตัดไปแล้ว 2 แผ่นนะครับ ก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการ จริงๆ อันนี้ก็ ต้องตัดอีกนะฮะ เดี๋ยวผมก็ ให้ชมไปเรื่อยๆ แล้วกันนะครับ ว่ามันยัง มา นะฮะ ตอนนี้ผมก็ตัดไปทั้งหมด 6 แผ่นนะครับ แผ่นที่ 7 เนี่ยคือยังคาบลูกคาบดอกว่าจะได้ใช้หรือยังไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยยังไม่ตัดนะครับ เผื่อไม่ได้ใช้ เราก็จะยังได้สังกะสีแผ่นยาวเท่าเดิม แต่ถ้าใช้เราก็ตัดแค่ 1 แผ่นเนาะนะครับ ก็เท่ากับว่าแผ่นสุดท้ายไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้ผมเอาไปก่อน 6 แผ่น แล้วเดี๋ยวตอนมุงนะฮะ EP ต่อไปผมจะมุงนะครับ ส่วน EP นี้ก็จะพามาชมการตัดสังกะสีนะครับ ที่ยาวเกินเนาะ คันจะซื้อใหม่มันก็นะครับ กระเทินนะครับ ส่วนไอ้แผ่นที่ตัดเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าจะไม่มีประโยชน์นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ส่วนเนี้ยนะครับ ใช้งานอีกนะฮะ ภายในบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ตัดสังกะสีไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนคลิปมุงนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ